สวัสดีค่ะ ทำกินเองที่บ้าน Zap นะคะ
วันนี้เราจะมาทำขนมฟักทอง สูตรเหนียวนุ่มข้ามวันกันค่ะ
ใช้ฟักทองที่ปอกเปลือกและล้างให้สะอาด นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ สัดส่วนของวัตถุดิบเราจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ
เมื่อหั่นเสร็จแล้ว ใส่ภาชนะนำไปนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 20 นาทีค่ะ
เมื่อครบ 20 นาทีก็ยกขึ้นจากเตาและพักไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อฟักทองเย็นแล้วเราก็จะใช้พายกดให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาถึงขั้นตอนนวดค่ะ
เราก็จะใส่แป้งท้าว
แป้งข้าวจ้าว และแป้งมันค่ะ
แล้วนวดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
เมื่อนวดแป้งจนได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย
แล้วนวดจนน้ำตาลละลาย
นวดจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็ถึงขั้นตอนการใส่กะทิค่ะ
ใส่กะทิ สลับกับการนวด จนกะทิหมดค่ะ
เมื่อนวดเสร็จแล้วก็เตรียมนึ่งนะคะ วันนี้เราใช้ถาด 11 คูณ 11 นิ้ว นึ่งในน้ำที่เดือดจัด โดยใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีนะคะ
เมื่อครบ 45 นาทีแล้ว ยกขึ้นจากเตาพักไว้ให้เย็นค่ะ ใช้มะพร้าวทึนทึกขูดเส้น ผสมเกลือเล็กน้อย แล้วนำไปนึ่ง 10 นาทีค่ะ
เมื่อนึ่งครบ 10 นาทีนำมะพร้าวมาเทใส่ถาดพักไว้ เมื่อขนมฟักทองเย็นดีแล้วเราก็นำมาตัดค่ะ
จากนั้นนำมาคลุกกับมะพร้าว จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขนมฟักทองสูตรเหนียวนุ่ม ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ